เก็บ นี่จ้าพี่น้องนี่ เก็บถิ่มก็เทิงเก็บถิ่มเทิงเก็บเอา คันอันนี่มันอันอ่อนอยู่ก็เก็บเอาดอกที่มันอ่อนค่ะ นี่ ข้อยสิเก็บเอาดอกที่มันอ่อน ไปนึ่งใส่ปลาหวานๆ จ้ะ เฮ็ดแจ่ว ตำแจ่วนึ่งใส่ปลาจ้ะพี่น้องเนาะ นี่เห็นบ่ ดอกอ่อนมันก็ยังพอมีได้เก็บอยู่ ดอกแก่มันก็เก็บถิ่มค่ะ หักถิ่ม นี่ดอกอ่อนมันนะ คันเป็นดอกแก่มันก็หักถิ่มให้มันลงหัวค่ะพี่น้องเนาะ นี่ คันเป็นดอกแก่จังซี่ก็หักถิ่ม นี่เก็บถิ่มดึงถิ่มเลย นี่เห็นบ่ค่ะพี่น้องนี่ นี่คือแก่แล้วเด้อ นี่เป็นดอกแก่แล้ว ดึงถิ่มถอนถิ่มเลยจ้ะพี่น้องนี่ แล้วเขาก็สิลงหัวใหญ่บักใหญ่เลยบาดที่นี่ คันได้ถอนถิ่มแบบนี้นะจ๊ะนี่ นี่ เห็นบ่ลำมันนี่ นี่ คันถอนถิ่มแล้วนี่ลงหัวดีขนาดค่ะพี่น้อง นี่ ก็ถิ่มเลยแบบนี้จ้ะ เดี๋ยวมันก็เกิดใหม่ค่ะพี่น้อง บ่ต้องห่วงว่ามันสิดับ บ่มีการดับค่ะ หอมป่าอเมริกานี่มีแต่ออกใหม่เรื่อยๆ จ้ะพี่น้อง นี่ อันอ่อนมันก็สิเอาไปนึ่งใส่ปลาจ้ะ นี่ เอาเทิงหัวอัน ไปอันคั้นส้ม เอาเทิงอ่อนไปนึ่งใส่ปลา มื้อนี้ เอาเทิง โอ้ย ได้หยังก็เอาค่ะ ไป มองหาเอาหม่องมันงามๆ ก่อน ดึงถิ่ม นี่ มันแก่ไปหลายแล้ว มันสิเหลือหน่อยลง อาทิตย์ที่แล้วที่ข้อยมานั่นแฮงสะออน มันหลายคักจ้ะ เห็นบ่ พุ้นจ้ะพี่น้องเนาะ เขามาเอาหม่องนี้ก่อน หลายเติบ จ้ะพี่น้อง มันอยากแก่ไปแล้วเด้อ ก็เลือกเอา นี่เฮ็ดอุลัวอยู่พี่น้อง เก็บยามใดก็ได้ เฮ็ดโจดโลดเจ็ดเลดอยู่หัวนั่น นี่คือเอาอยู่นี่ นี่ นี่อ่อนๆ อยู่นี่ คือเด็ดถิ่ม คือเอาถิ่ม ถิ่มให้ลงหัว มีเอฟซีมาบอกว่า ถ้าบ่เอาเก็บ หักเฮ็ดหยัง เก็บเฮ็ดหยัง มีเอฟซีมาด่ามาข่อยหลายคนอยู่นะคะพี่น้อง ข่อยเก็บถิ่มน่ะ คือมันกินบ่ได้ค่ะ คือเก็บถิ่มนี่คือถิ่มให้เขาลงหัว เด็ดออกแล้วให้เขาลงหัวจ้า ก็คือผักหอมผักบัวบ้านเฮานั่นล่ะพี่น้อง ถ้ามีดอก เขาก็บ่ลงหัว หัวบ่ใหญ่จ้า เฮ็ดจนโจดโลดเกดเลดจ้ะ ถ้ามีดอกนะ ถ้าบ่มีดอก เด็ดดอกออก เขาต้องเก็บ เขาต้องเด็ดดอกออก ถ้าเด็ดดอกออกแล้ว เขาสิลงหัวใหญ่นะคะพี่น้อง ผักหอม ผักบัวนี่ หอมป่าคือกันจ้า นี่คือดอกแก่แล้วเด้จ้ะพี่น้อง นี่ นี่ หมู่นี่ เหลืองๆ นี่ นี่เอาไปปลูกได้เลยจ้า นี่ นี่ เห็นบ่ เอาไปหว่าน เห็นบ่ ปีกายข้อยเอาไปหว่าน ข้อยเอากลับเมืองไทย ข้อยก็เอาไป ออกดีดีพี่น้องนี่ นะ เอาหว่านลงนี่จ้ะ นะ นี่ เก็บทิ้งลงนี่แหละ นี่ ให้เขาออก ส่วนนี้เขาก็จะงอกมาใหม่ นี่ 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 ปีหน้าจ้ะพี่น้อง นี่ นี่ เห็นบ่ นี่ ในมันขูลง ในมันร่วงลงนี่ ปีหน้าเขาก็ออกใหม่หลายกว่าเก่าจ้ะ บ่ต้องเสียดายจ้ะพี่น้อง มันบ่อึด ฝรั่งเขาว่ามันเป็นวัชพืชจ้ะ นี่ เห็นบ่ อยู่ตามหน้าบ้านตามสวนเขานี่ ออกเต็ม เขาเอารถตัดหญ้าตัดทิ้งจ้ะ เขาว่ามันเป็นวัชพืชนะคะ มันออกดี มันฆ่าบ่ตายค่ะ จ้ะ แก่หมดแล้วจ้ะพี่น้อง มีแต่เก็บถิ่มอย่างเดียว แก่ไปหมด แก่ไวคือหยังนี่ บ่พอเดือนเท่านั้นล่ะ เห็นบ่ แก่ไปหมดแล้วจ้ะ มันบ่พอเดือนเด้ หัวดอกหอมนี่ออกมา แก่ไวปานหยัง อ่ะ ถิ่ม ถิ่มให้เขาออกใหม่ หมู่นี่ เก็บให้เขาลงหัวก่อน หลายก็หลายอุบาทว์อุบาย พุ้นน่ะ พี่น้องเบิ่งแน่ แก่ไปหมด โอ้ จ้า แก่ๆ ทั้งนั้นเลยนี่ อ่ะ กินบ่ได้แล้ว นี่ กินบ่ได้แล้ว หักถิ่มเลยจ้า จ้ะ นี่ กินไม่ได้แล้ว แก่เหนียวหยาบ หม่องนี้ใกล้ลงหัวดีแล้วเด้นี่ หม่องนี้แก่คักแล้วนี่ เบิ่งใบมันลวก ใบมันยุบไปแล้ว ลองถอนเอาหม่องต้นมันที่ห่างๆ กันนี่ เอาไปดอง เอ้ย เอาไปอันคั้นส้ม <laughs> เอายามใดก็ไปดอง อู้ พี่น้องเบิ่งแน่ หัวใหญ่แล้ว ใกล้สิพอดองแล้วจ้า เอ้ย ใกล้พอดองแล้ว อันนี้ข่อยเอาไปคั้นส้มซะก่อนจ้านี่ เอาอีกจักหน่อยก่อน ถอนเอาอีกจักหน่อยก่อนจ้า เลือกเอา ถอนเอาต้นที่มันอันห่างๆ กัน มันจั่งออก สิมีหัวให้อัน เอาไปคั้นส้มใส่กะหล่ำจ้ะ โอ้ย พุ้นพี่น้องเบิ่งแน่ เริ่มสิลงหัวใหญ่แล้ว อ่ะ เป็นหลายเติบแล้วเด้ค่ะพี่น้อง พุ้น ข่อยบ่เอาหลายจ้าพี่น้อง นี่ นี่ซุมคั้นส้มจ้านี่ สิตัดอันนี้ถิ่ม ตัดเคิ่งนี่ถิ่ม แล้วก็สิคั้นส้มช่วงหัวมันนี่จ้า อันนี้ก็ได้หลายเติบเลย เก็บเอาอีกจักหน่อยก่อนนี่ จะไปนึ่งดอกมันนี่ นึ่งใส่ปลาจ้ะ อ่ะ เก็บอีกจักหน่อยก่อนเด้อจ้าพี่น้อง เอาจ้าพี่น้อง หม่องนี้ยังแก่คักแก่หลายพุ้นน่ะ นี่ดอกหอมแก่ไปหมดแล้ว พุ้น มีแต่แก่ๆ ทั้งนั้นเลย มีแต่เฒ่าๆ กินบ่ได้แล้วจ้า พุ้นน่ะ บานไปหมดแล้วจ้าพี่น้อง บานไปหมดแล้ว มีแต่แก่ๆ เฒ่าๆ ทั้งนั้นจ้า พุ้น เห็นบ่ ขาวจากผากอยู่ข้างในพุ้น พุ้น แก่ไปหมดป่านี่ กินบ่ได้แล้ว เหลือแต่สิเอาหัวมันไปดองใส่ขวดโหลค่ะ เอาหัวมันไปดองไว้กิน เพราะว่าดอกมันแก่แล้ว บานไปหมดแล้วจ้าพี่น้อง จ้า นี่พุ้นนะ บานไปหมดแล้ว โอ้ยเนาะ เดี๋ยวก็ลงหัวจ้ะ อันนี้ลงหัวบ่ค่อยดีปานใดดอกนี่ คันบ่ได้เด็ดดอกมันนั่นออก มันก็บ่ค่อยลงหัวจ้ะ มันบ่ค่อยได้เด็ดดอกมัน ช่วงมันถี่ๆ นี่บ่ค่อยได้เด็ดดอกมัน มันก็บ่ลงหัวใหญ่เด้อค่ะ พี่น้องนะ ไปจ้ะ ไป ไปพุ้น เบิ่งข้างในพุ้นแน่จ้ะพี่น้อง ป๊าดโธ่ เบิ่งแน่ เบิ่งแน่จ้ะพี่น้อง บานไปหมดแล้ว มางวดนี้ มามื้อนี้ เบิ่งแน่ พุ้นน่ะ มีแต่ดอกบานทั้งนั้นจ้า น่ะ <laughs> โอ้ย รอกินหัวจ้า บาดที่นี่ รอกินหัวเขาให้เขาบานซะ มันไปตามกาลเวลา มันอยู่โดนบ่ได้จ้ะ พี่น้อง ข่อยออกเมือก่อน <laughs> ได้ดอกหอมหอบหนึ่งกับอันที่เป็นหัวมันอีกหอบหนึ่ง พอได้ไปคั้นส้มจ้า บ่เอาหลายเด้อค่ะพี่น้องนี่นะ แล้วก็อยู่อีกกะต่านี่ก็ยังอีกนี่ ก็มีอีก นี่เอาให้เบิ่งจ้ะ ไป พี่น้อง ข่อยออกจากป่าก่อนเด้อ กลับก่อน บ่เอาหลายจ้า งวดนี้บ่เอาหลาย เอาแต่พออันคั้นส้ม กลับไปนึ่งใส่ปลาจ้าพี่น้อง ไป โอเคเด้อค่ะ บ๊ายบายจ้ะพี่น้อง ข่อยเมือก่อนเด้อ มื้อลุนจั่งสิมาเก็บเอาอันมาถอนเอาหัวมันไปอันดองใส่ขวดโหลไว้กินข้ามปี มื้อนี้เอาไปส่ำนี้ซะก่อนจ้า ถือกระต่าดีๆ ก่อน